ลูกเกดนะคะ ก็มีส่วนผสมมากมายหลายอย่างนะคะ เรามาเริ่มดูอย่างแรกเลยนะคะว่าเราต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เราต้องมีแป้งขนมปังค่ะ สี่ถ้วย แป้งเค้ก หนึ่งถ้วย ยีสต์ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กับอีกหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยกับอีกสองช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา นมผง หนึ่งส่วนสามถ้วย อบเชยป่น หนึ่งช้อนชา นมสด หนึ่งส่วนสี่ถ้วย น้ำเย็น หนึ่งถ้วย ไข่ไก่ หนึ่งฟอง เนยสดนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วย แล้วก็เนยขาวอีกสามช้อนโต๊ะ ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือลูกเกด ลูกเกดที่เลือกใช้ในวันนี้นะคะ แตงเลือกใช้เป็นลูกเกดดำกับลูกเกดเหลืองปนกันนะคะ เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้รสชาติไม่เหมือนกัน ลูกเกดเหลืองจะออกรสเปรี้ยวมากกว่านิดนึงนะคะ เราจึงใช้สองอย่างรวมกัน เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกในการทำขนมปังลูกเกดของเรานะคะ เราจะร่อนแป้งสองชนิดรวมกันนะคะ ก็คือแป้งขนมปังแล้วก็แป้งเค้กนะคะ ร่อนรวมกันหนึ่งครั้งค่ะ